ลองนึกภาพดูนะครับว่ามัน sideway อยู่แบบนี้เนาะ sideway อยู่แบบนี้แล้วแบบผมมองแล้วนะ เนี่ยเก็บแรงเก็บแรงแล้วนะครับเบรกขึ้นแล้วนะ ย่อลงมา retest นะครับผมผมคิดว่ายังไงก็ไปแบบนี้นะครับ สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สาม นะครับ ผมจะมาอัปเดตเรื่องการสอบกองทุนของเอ่อกองทุน The Funded Trader นะครับ ต้องขออภัยในเสียงด้วยนะครับ ผมจะพูดให้น้อยลงหน่อยเนาะแล้วก็จะเอาให้เพื่อนๆรับชมแบบเรียวๆเลยนะครับ ก็ ไปดูกันเลยนะครับ จากเริ่มจากหน้าแดชบอร์ดนะครับ เพราะว่าเราจะมีอีก เจ็ด ออเดอร์นะครับ ที่ผม ยกตัวอย่างเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าผมเทรดแบบใดเช่นไรนะครับ มาดู หน้าแดชบอร์ดนะครับ ตอนนี้ ดูจากนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมเทรดขาดทุนนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมา เดี๋ยวผมให้ดูวันที่นะครับ ซึ่งผมได้เทรดเมื่อวันที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นวันจันทร์ก็ต่อเนื่องเลยนะครับ จากวันที่ห้าจนถึงวันที่เก้านะครับ วันศุกร์ซึ่งเป็นวันปิดตลาดเนาะเพื่อนๆ เสาร์อาทิตย์ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้เทรดนะครับเพื่อนๆ เรามาดู Simulate Equity นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด สัปดาห์ที่แล้วยังบวกอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลบ แต่มาเรามาดูกันนะครับว่าผมบวกลบแบบไหนเนาะเพื่อนๆ Simulate Profit ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็ total ก็ยังอยู่ในแดนบวกนะครับ ก็ยังดีนะครับ กลับฟื้นมาได้ เพราะว่าผมวิ่งไปในแดนลบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมี capture ภาพให้เพื่อนๆชมด้วยว่าผมติดลบหนักแค่ไหนนะ ก็มาดูครับ ตอนนี้เหลือ บวก หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ win rate อยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ loss rate อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆ อ่ะ มาดูคร่าวๆนะครับ ก็ เกี่ยวกับพวกเรื่องออเดอร์นะครับ ก็เนี่ยครับ ผมโดนรัวๆนะครับเพื่อนๆ ไม่เสียเวลาครับ ผมตัดไปดูที่ Trading View กันเลยครับผม เรามาอยู่ใน Trading View แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเอาให้ดูออเดอร์แรกเลยนะครับสำหรับ วันจันทร์นะครับ ผมได้ เขียนไว้แล้วนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ เพื่อ ง่ายต่อการ present เนาะเพื่อนๆ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ออเดอร์แรกนะครับสำหรับวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับผมผมเข้าอยู่ สอง ออเดอร์นะ นั่นก็คือเข้าตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันจันทร์ ช่วง แปดโมงนะครับ มีแท่งแท่งแดงแท่งนี้นะครับ เป็น bearish engulfing นะครับเขาทำลายแนวรับย่อยทั้งหมดนะเพื่อนๆ ซึ่งทำเป็น engulfing มา ผมจึงได้ follow sell ไปนะครับ เข้าไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หลอตนะเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยถือ position มาจนถึงบ่ายนะเพื่อนๆ สักประมาณ ช่วงบ่ายหนึ่ง หลังเที่ยงนะครับเพื่อนๆผมยังอยู่ในแดนบวกแล้วก็รู้สึกสบายใจมากเลยนะครับ พอหลังจากช่วงแท่งที่ของบ่ายสองนะครับเพื่อนๆมีแท่ง bullish นะครับ ตีกลับขึ้นไปด้านบนนะครับแล้ววิ่งในแดนลบนะโอ้โหผมแบบ โชคดีนะที่ผมก็ไม่ได้เฝ้าอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าก็ก็เปิดดูนะครับเพื่อนๆพอมาเห็น เปิดเข้า Trading View นะครับผมก็ยังเห็นแนวต้านแนวนี้นะครับแล้วเห็นไอตัวแท่งนี้นะครับทำ Shooting Star นะเพื่อนๆแล้วก็เป็น Rejection ปฏิเสธราคาของแนวต้านนี้นะครับผมเลยมั่นใจนะครับแต่ก็ไม่กล้าเพิ่มความเสี่ยงนะแต่ก็ จริงๆโหผมอยากเข้าแบบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หลอตหรือว่าเพิ่มอีกหนึ่งหลอตเลยนะครับแต่ว่า เอาเนาะเพื่อนๆถ้ามันพลาดมาเนาะมันไม่มีอะไรชัวร์นะครับผมเตือนไว้ก่อนนะครับว่าไม่มีอะไรทุกอย่างที่ชัวร์นะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมวิเคราะห์ถูกแล้วนะครับจึงเพิ่ม sell ไม้ที่สองเข้าไปเป็น ศูนย์จุดสองห้า หลอตนะครับก็รวมกันเป็นหนึ่งหลอตนะครับสำหรับการเทรด ครั้งนี้นะครับ แล้วกราฟก็ได้ลงมาจริงๆนะครับเพื่อนๆจนถึงจุด ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับผมจึงได้ปิดมือนะครับเพราะว่าเอาจริงๆ target profit ผมเนี่ยจะอยู่ที่แบบโอ้โห จะเอาเยอะกว่านี้ผมกะจะเอาแบบอ่า สักประมาณออเดอร์แรกอ่ะจะเอา อาร์ อาร์ สักหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า อะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ซึ่งอาจจะอยู่ ประมาณตรงตรงนี้แหละช่วงผมตั้ง ที พี แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไงเนาะเพื่อนๆแล้วก็ ปิดมือนะครับผมปิดมือทั้งสองออเดอร์นะครับซึ่งก็บวกไปนะครับหลังจากที่ผมบวกอยู่แล้วนะตอนนั้นอ่า total ของผมกลายเป็นประมาณแปดร้อยกว่าดอลลาร์นะครับกำไร จากทุนต้นทุน balance เนาะ รวมกันเป็นประมาณแปดร้อยกว่าดอลลาร์นะครับซึ่งน่าจะตกอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเกือบจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจากครึ่งทางแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาต่อออเดอร์สองเลยนะครับว่าทำไมผมถึงลบรัวๆนะครับก็ซึ่งอยู่ใน จี บี พี เจ พี วาย นี่แหละเพื่อนๆออเดอร์สองและออเดอร์สามนะครับโดนรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆหลังจาก หลังจากที่ผมโดนไปเนาะหลังจากที่ผม sell ไปได้ไปเนาะได้ไปเราก็เหมือนจะย่ามใจนะครับเพื่อนๆรู้สึกกำลังใจมาเต็มนะครับอยากที่จะเทรดอีกนะครับอยากที่จะได้กำไรอีกนะแต่ก็ ยังถือว่าเป็นอารมณ์ปกติอยู่เพราะว่าตอนนั้นเราบวกนะครับแต่ผมมาเริ่มเปิดเทรดเมื่อวันอังคารนะครับเพื่อนๆช่วงสายๆนะ มีการย่อเสร็จแล้วก็เบรนะครับ เบรดอยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น sideway เล็กๆอยู่แถวนี้ ผมได้ตี แนวแนวรับไว้นะครับ ซึ่งแต่จริงๆก็ไม่ใช่เส้นนี้หรอก ตอนที่ผมวิเคราะห์นะครับ ก็ประมาณช่วงประมาณนี้นะครับ แล้วผมเห็นเด้งย่อขึ้นไปนะครับ มันจะมีแนวต้านย่อยเล็กๆตรงนี้นะครับ แนวต้านย่อยเล็กๆตรงนี้ เดี๋ยวผมตีให้ดู แนวต้านย่อยเล็กๆตรงนี้ ผมเห็นแท่งนี้ขึ้นไปเล็กๆตรงนี้นะครับ ผมจึงคิดว่า ควรที่จะ sell แล้วนะครับ เพราะว่า มัน sideway เนาะ sideway เล็กๆเพื่อน พอถึงแนวนี้เสร็จปุ๊บย่อลงมาผมก็เลยเข้านะครับ เข้า sell นะครับ ผมจึงเข้า sell ไปแล้วก็ตั้ง stop loss ไปเนาะ แล้วก็ตั้ง ที พี ไว้ตรงข้างล่าง เพราะว่าผมวิเคราะห์ผมคิดว่านะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ผมคิดว่า แนว Fibo นะครับ คือที่รับอยู่เนี่ยคือ หกสิบเอ็ดจุดแปด โอ้ขออภัยถ้าเพื่อนๆไม่เห็นนะครับ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะมันอยู่เป๊ะๆพอดีเลยนะครับ เนี่ย มันอยู่เป๊ะๆพอดีนะครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ผมก็คิดว่าถ้าทะลุแนวรับตรงนี้ได้ก็อาจจะลงไปที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก ต่อนะเพื่อนๆ ผมจึงทำการ sell นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลวิเคราะห์ เนาะ ของแบบตัวเองนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ทำการ sell ไป พอ sell ไปก็โดนแท่ง pullback นะครับ ถ้าหากถ้าหากเป็นขาลงจริงๆนะครับเพื่อนๆ การขึ้นครั้งนี้เขาเรียกว่าเป็น pullback นะครับ พอโดน stop loss นะครับเพื่อนๆ ผม sell ไปหนึ่งหลอตนะครับ ก็มีเพิ่มไซส์ด้วยนะ อันนี้เรามีทุนกำไรนะครับเพื่อนๆ เรามีกำไรต้อง แปดร้อย กว่าดอลลาร์แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เริ่มไม่มีความกลัวแล้วนะครับ จึงเปิด sell ขึ้นไปหนึ่งหลอตนะครับ แล้วก็โดนแบบง่ายๆโง่ๆเลยนะครับ ก็โดนกราฟ ลากกิน stop loss ไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไป พอขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็ต่อเลยนะครับออเดอร์สามนะครับ โดนรัวๆนะเพื่อนๆ หลังจากที่ผมโดน stop loss ไปช่วงประมาณบ่ายนะครับ ช่วงเย็นผมจึงหาจุดเข้านะครับ เป็นช่วงเป็นสองทุ่ม อ่าเพื่อนๆก็เห็นนะครับ แนวแนวต้านย่อย เออ แนวรับแนวต้านย่อยนะครับ อ่ะ มันเคยเป็นแนวต้านเนาะ มันกลายเป็นแนวรับนะครับเพื่อนๆ ผมจึงเห็นอ่าชุด base นี้นะครับ break break out ขึ้นไปนะครับ break จุดนี้ขึ้นไป ผมก็คิดกะจะว่า follow buy นะครับ ผมจะ follow buy ในช่วง สองทุ่มนะครับ ผมเห็นแท่งนี้ก็เป็น hammer เนาะ เห็นเป็นหาง เป็นปิดเป็น pin bar นะครับเพื่อนๆ พร้อมที่จะแบบ พร้อมที่จะขึ้นนะเพื่อนๆ ลองนึกภาพดูนะครับว่ามัน sideway อยู่แบบนี้เนาะ sideway อยู่แบบนี้แล้วแบบผมมองแล้วนะ เนี่ยเก็บแรงเก็บแรงแล้วนะครับเบรกขึ้นแล้วนะ ย่อลงมา retest นะครับ ผมผมคิดว่ายังไงก็ไปแบบนี้นะครับ คิดว่าจะพุ่งไปแล้วนะครับ แต่ก็ จริงๆคิดถูกนะภาพรวมนะแต่ว่าเราจังผิดจังหวะนะครับอันนี้ก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับแล้วอีกอย่างนะครับผมโดน stop loss ด้วยที่ ไม่ได้โดน นึกภาพออกไหม ในโบรกเกอร์นี้นะครับคือ Oanda นะเพื่อนๆผมดูกราฟจาก Oanda นะครับแล้วก็ผมก็ดูจากหลายๆโบรกเกอร์นะแต่ผมโดน เอส แอล จากโบรกเกอร์ Think Market นะครับนั่นก็คืออ่าเป็นโบรกเกอร์ของทาง Funded Trader นะครับที่ผมได้เลือกไปนะครับ เป็นแท่งๆนี้นะครับมีอ่ามีหางนะครับมีไส้นะ ทิ่มลงมานะครับก็ตามตามรูปนี้เลยครับผมเอารูปมาให้เพื่อนๆชมนะครับ ผมโดนจริงๆนะครับ ผมโดนไปตรงที่ราคา หนึ่งแปดหกจุดหนึ่งสามศูนย์ นะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ถึงนะเพื่อนๆเห็นไหม Stop Loss ผมก็ตั้งไว้นะครับเพื่อนๆ Stop Loss เอส แอล ตรงนี้นะ ผมตั้ง Stop Loss ไว้ที่ หนึ่งแปดหกหนึ่งจุดสามสาม นะครับ ซึ่งเป็นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะ แต่ของกราฟโบรกเกอร์นี้ไม่ถึงนะครับแต่ว่าของทางอ่าโบรกเกอร์ Think Market ถึงนะเพื่อนๆเป็นไส้นะครับเป็นไส้หางยาวลงมานะครับลากกิน stop loss ผมนะครับก็เลยได้เสียแบบ อันนี้เสียแบบผมพูดตรงๆนะ ไม่ควรเสียด้วยซ้ำจริงๆผมจะปิดเป็นบวกด้วยซ้ำเพราะผมหวังเอา อาร์ อาร์ นะครับ ผมหวังเอา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งเพื่อที่จะเก็บอ่า อ่าขาดที่เราขาดทุนคืนเนาะเพื่อนๆถ้าหากผมอ่าปล่อยไปนะครับแล้วก็ไม่โดนนะเพื่อนๆไม่โดน stop loss นะครับไม่โดนหางจากโบรกเกอร์อ่า Think Market นั้นนะ ผมจะ take profit นะครับผมจะ ที พี ที่อ่าประมาณราวๆเดียวกันนะครับก็คือสามร้อยดอลลาร์นะเพื่อนๆหรือ สองจุดเก้าเก้า เนี่ย แต่ตอนนี้ผมโดนลบไปนะครับเพื่อนๆจากออเดอร์ที่สามนะออเดอร์ที่สี่นะครับซึ่งเป็นวันพุธนะครับหลังจากมึนๆงงๆนะ คือลบมาสองออเดอร์แล้วนะครับ ลบมาสองออเดอร์แล้วก็ใจไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในแดนบวกอยู่เนาะ ผมก็ได้เพิ่มหลอตนะเพื่อนๆเข้า sell นะครับต่อจาก ต่อจากชุดนี้เลยนะครับก็เล่น จี เจ ก็เล่นไหลยาวไปนะครับพิจารณาไปนะครับ หลังจาก follow sell แล้วโดน stop loss นี้เจ็บใจมากเลยครับ ก็เลยคิดว่า เลยคิดว่า มันจะลงจริงๆนะครับเพราะว่า retest บ่อยมากนะครับจุดรับนี้ผมคิดว่ารับไม่อยู่แน่ๆเลย เนี่ยเพื่อนๆมันย่ำ มันย่ำแบบนี้นะครับขึ้นไปแล้วยิงย่ำแทงนะครับยังรับไว้อยู่นะ แล้วก็ยังมีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีมีทิมทิมลงมานะเพื่อนๆมีทิมทิมลงมานะครับแต่ว่าเป็นไส้นะแล้วก็กลับขึ้นไปปิดตัวได้ แต่สุดท้ายนะครับพอขึ้นไปแบบนี้แล้วผม ผมเห็นแท่งนี้นะเพื่อนๆเป็นช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันพุธนะครับ ผมเห็นแท่งนี้แล้วปิดเป็น pin bar แล้วนะครับทำ rejection เนาะเพื่อนๆ หรือเขาเรียกว่า shooting star นะครับ เนี่ยคล้ายๆแท่งนี้นะครับ คิดว่ายังไงก็จะต้องลงนะครับ พอเปิดแท่งนี้เด้งขึ้นหน่อย ผมก็เปิด sell เข้าไปเลย ผมเพิ่มไซส์ด้วยนะครับ ผมเพิ่มไซส์เป็น หนึ่งจุดห้า หลอตนะครับ แล้วออเดอร์นี้ก็โดน เอส แอล อย่างง่ายๆโง่ๆนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ วิเคราะห์ผิดนะครับ ก็คือเข้าไปแล้วก็โดน stop loss ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยนะครับ ปิดแท่งต่อไปเลย ก็รู้สึกเริ่ม fail นะครับ ลบไปอีก สามร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ รู้สึก fail มากเลยนะครับ ผมอยู่ในแดนลบแล้วก็แบบ โอ้โห เพื่อนๆ คือแบบมันติดลบหนักมากแล้วนะครับ ตั้งแต่วันอังคารแล้วนะครับ พอวันพุธมาเรายังมาลบหนักอีกตั้ง สามร้อย นะครับ ก็ไปออเดอร์ต่อไปเลยนะครับ ออเดอร์ที่ ห้า นะครับ ซึ่งก็เป็นวันพุธนั่นแหละ ก็ต่อเนื่องจากที่โดน stop loss ออเดอร์ที่ สี่ ไปนะครับ ออเดอร์ที่ ห้า นะ ผมได้ทำการ sell ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ ก็คือ ยู แคด เนาะเพื่อนๆ ผมหาจุด sell นะครับ ผมมอง ผมมองไม่ผิดนะครับ วิเคราะห์ก็ถูกนะครับ เพราะว่าทางเทรนนะกำลังกลับเป็นเทรนขาลงนะครับเพื่อนๆกำลังย่อลงกำลังย่อลงเลยนะครับ คือแบบวิเคราะห์ถูกแหละเพื่อนๆ แต่ว่าทำไมถึงปิดมือนะครับ ผมปิดมือนะครับ เพราะเข้าใจผิดเรื่อง Daily Drawdown ของทางกองทุนนะเพื่อนๆ อันนี้ผมเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ เดี๋ยวผมแทรกรูปขึ้นมาให้ดู ซึ่งถ้าตอนนั้นนะครับ ถ้ามันขึ้นไป stop loss หรือผิดทางนะครับเพื่อนๆ ผมจะโดน daily drawdown นะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันจะลงแบบนี้นะ ตอนนั้นผมเข้าที่ปลายไส้แล้วก็ โอ้โห แบบดอดาวแบบหนักมากนะครับกำลังติดลบอยู่นะกำลังติดลบ ตอนนั้นติดลบอ่าอยู่แบบช่วงร้อยกว่าๆนะครับ แล้วก็เราลบจากออเดอร์ที่แล้วแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วผมมาดู dashboard นะครับ Daily Drawdown ลบได้อีกไม่กี่ร้อยดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ ผมตกใจมากนะครับ เข้าเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับ ผมเคยเทรด Funding Pips นะ Funding Pips ผมจะอธิบายให้ฟัง Daily Drawdown เขาจะคำนวณจากอ่า balance ตั้งแต่การเริ่มต้นนะครับ ถ้าหากเรามีกำไรนะครับ เราจะสามารถเสียกำไรได้ พอเราเสียกำไรเสร็จถึงจะเป็นดอดาวเปอร์เซ็นต์ตาม balance นะครับ นึกภาพออกไหม ไม่ใช่แบบอย่างที่ผมคิดนะครับ จึงเป็นการเข้าใจผิดกัน ผมจึงปิดมือครับ ผมจึงปิดมือนะครับ แล้วก็ลบไปที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ผมก็เลยต้องตั้งสตินะครับ เพื่อที่จะเปิดออเดอร์ที่ หก นะ ก็คิดว่าจะเล่นในวันถัดไป แต่พอมาดูคำนวณดอดาวแล้วจริงๆ ผมสามารถแพ้ได้อีก สามร้อย ดอลลาร์นะครับ ซึ่งสามารถแพ้ได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆออเดอร์นี้ผมเลยเสียทิ้งไปนะครับ ก็คือติดลบไปนะครับ อันนี้ก็เอามาอธิบายให้เพื่อนๆชม ก็เป็นออเดอร์ที่ หก นะครับ เป็นช่วง บ่ายนะครับ บ่ายสองนะครับ หลังจากที่ได้เข้าใจแล้วก็รับทราบแล้วว่าตัวเองสามารถแพ้ได้เท่าไหร่นะครับ ผมจึงตั้งความเสี่ยงไปเลยนะครับ เปิด buy follow buy ไปนะครับ ตามเนื้อกราฟนี้เลยนะครับ ผม follow buy ไปนะครับ ด้วย หนึ่งหลอตนะครับ เปิด เปิดไป หนึ่งหลอตนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ แล้วพอเปิดนะครับ เปิดได้หางไส้ด้วยนะเพื่อนๆ ตอนช่วงนั้นมันก็วิ่งเนาะ มันก็วิ่งอยู่นะ มันก็วิ่ง อ่า เป็นเขียวเป็นแดงอยู่ช่วงนี้ ช่วงมันกำลังแดงอยู่ตรงครึ่งแท่งนี้นะครับ ผมได้ทำการซื้อ buy ไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่แบบที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ แต่ว่าไม่ถึง สามร้อย ดอลลาร์นะครับ ผมแลกไว้เลย ผมเตรียมตัว คือแบบ ทำป้องกันความเสี่ยงแล้วนะเพื่อนๆ มันมี รับต้องสองแนวนะครับเพื่อนๆ มา ถ้าแพ้ก็เป็นไงเป็นกัน ใช่ไหมเพื่อนๆ ผมเลยจึงตัดสินใจ buy เข้าไปแล้วครับ แล้วก็กราฟก็วิ่งวิ่งแบบวิ่งเลยนะครับ หลังจากที่เปิดนะครับ ก็วิ่งบวกมานะครับ ชั่วโมงถัดมาก็บวกอีกนะครับ พอผ่านชั่วโมงไปนะครับ ช่วงวันบ่ายสาม สี่โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ ผมได้ ทนเขาเรียกว่าทนไม่ไหวเนาะหลังจากที่เราโดนมาเรื่อยๆนะครับ ผมจึงปิดมือนะเพื่อนๆ ไม่ได้ take profit ตามจุด ที พี นะครับ ผมได้ปิดมือคือจุดแนวนี้นะครับ ผมทำเส้นไว้ให้ดูอยู่ ก็ปิดไปนะครับ โดยที่บวกอยู่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สาเหตุที่ปิดมือทำกำไรนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า แพ้มาเยอะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างบวกมา สองร้อย นั่นก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ นั่นก็คือไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ นั่นก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ นั่นก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพื่อนๆของพอร์ตนะครับ ผมจึงยอมปิดนะครับ ก็ได้ความมั่นใจกลับมานะครับ หลังจากที่เปิด แต่อันนี้ พูดตรงๆได้ง่ายเลยนะครับ ได้เปิด position ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ได้ปิดเลย ปิดบวกไปนะครับ ผมไปดูทองคำนะครับ ออเดอร์ที่เจ็ด ช่วงทองคำ ผมได้เทรดในวันเป็นวันถัดมานะครับ นั่นก็คือวันพฤหัสนะครับเพื่อนๆ เป็นออเดอร์ที่เจ็ด ผมได้ดูกราฟช่วงสายๆนะครับ สิบนาฬิกาเนาะเพื่อนๆ ผมเห็นแท่งนี้นะครับ อ่าก็คือ high นี้ไม่สามารถชนะ high นี้ได้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะกลับตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ price action เดิมๆเนาะเพื่อนๆ price action เดิมๆ ก็ทำ low ทำ low นะครับเพื่อนๆทำ low ทำ high ทำ high เสร็จแล้วก็เขาทำ low มาใช่ไหม เขาทำ low มาเสร็จเขาทำ high แต่ไม่สามารถ ชนะต้านตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วรู้สึกว่าแท่งนี้นะครับ ปิดลงมาแบบนี้นะครับ ปิดลงมาแบบนี้ ปิดลงมาแบบนี้ ก็ เบรกจุดนี้นะครับ เบรกจุด แนวรับย่อยนะ โอเคไหม คือ บี โอ เอส นั่นแหละ Break of Structure นั่นแหละเพื่อนๆ ย่อยเล็กๆนะครับ ผมจึงทำการวิเคราะห์ sell นะครับ แล้วก็ได้เข้า sell ไปที่ ศูนย์จุดสี่ หลอตนะครับเพื่อนๆ position size ของทางทองคำไม่เหมือนกับคู่ เงินนะครับ เพื่อนๆต้องพิจารณาต้องคำนวณ lot size นะครับ ผมจึง sell ไปที่ ศูนย์จุดสี่ หลอตนะครับ แล้วก็กราฟได้วิ่งขึ้นไป โอ้โห เกือบโดน stop loss นะครับ แต่โชคดีนะครับที่ ยัง กราฟยังเป็นใจนะครับที่ เทลงมาให้เราได้ทำกำไรนะครับ หลังจากแท่งนี้ ยาวลงมาผมก็รู้สึกชื่นใจนะครับ แต่ก็ทนนะ ดูนะ ช่วงนั้นเป็นช่วง สิบแปดนาฬิกาช่วงเย็นนะครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามีข่าวหรือไม่มีข่าวนะ แต่ว่าก็ ทนถือทนอยู่ พอทนไปทนมานะครับเพื่อนๆ กะคิดว่ายังไงก็ต้องถึง ที พี แหละจุดนี้นะ พอมาถึงเปลี่ยนแท่งนี้นะครับเพื่อนๆ มันวิ่งกลับไปกลับมานะครับเพื่อนๆ ก็ เรามาจ้องกราฟเนาะ มีอารมณ์ร่วมเนาะเพื่อนๆ ผมว่าแล้ว อารมณ์ก็มานะครับ ก็เลยต้องได้ปิดมือนะครับ ซึ่งมันได้ แทบจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือบวกมา สองร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์นะครับ ก็ยอมปิดนะครับ ก็เลยฟื้นกลับคืนมานะครับ อยู่ในแดนบวกเนาะเพื่อนๆ หลังจากเกือบจะตกเนาะสรุปสัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่สาม ผมก็ยังอยู่ในแดนบวกนะครับ ก็ซึ่งมีกำไรเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่สู้รบปรบมือแบบโอ้โห สนั่นหวั่นไหวนะครับ ตามที่ให้เพื่อนๆชมแต่ละออเดอร์นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองนึกนึกดูนะครับ ตอนนี้ตอนที่ผมอยู่จุดสูงสุดนะครับ นั่นก็คือทำกำไรได้อ่า สองหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ นะครับ ก็คืออยู่ปลายยอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ย่อลงมาต่ำสุดก็อยู่ที่ สองหมื่น แทบจะ จริงๆติดลบนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้ปิดตัวไป เพราะว่าผมโดนดอดาว ตอนนั้นผมดอดาวอยู่นะครับ มันเป็น balance ที่ สองหมื่น กับอีก เก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ชิดไหมครับเพื่อนๆกับดอดาว daily drawdown ก็คือส่วน daily drawdown นี้ผมจะแพ้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ซึ่งผมลบได้อีกประมาณ ห้าร้อย แต่จริงๆตอนสถานการณ์นั้นนะครับ ผมลบได้อีก สามร้อย นะครับเพื่อนๆ อันนี้อันนี้มันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มาสรุปให้ฟังเนาะ หลังจากนั้นมาผมก็ ปิดบวกมาอีก สอง ออเดอร์ ก็เลยเป็น balance ตอนนี้นะครับ ก็เป็น สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด หรือบวกอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอ้เหนื่อยนะครับ ก็ยังไงก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะครับ ยังไงก็ใครที่สอบอยู่ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ขอให้สู้ๆนะครับ ขอให้สอบผ่านนะครับ ทุกคน ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยในเสียงด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ